ปิดท้ายช่วงนี้กิจกรรมดีๆจาก HomePro ค่ะ ไปส่งมอบโครงการห้องน้ำเพื่อสังคม และผู้สูงวัยต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต กลุ่มผู้สูงวัยและประชาชนค่ะ เป็นการต่อยอดโครงการห้องน้ำของหนูนำร่องโครงการแห่งแรกณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หก รอบ พระชนมพรรษา ถนนพระรามสามแขวงบางโคล่เขตบางคอแหลมกรุงเทพค่ะโครงการห้องน้ำเพื่อสังคมและผู้สูงวัยด้วยแนวคิดที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนและให้ประชาชนรู้จักการใช้ห้องน้ำอย่างถูกวิธีตามหลักมาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ HomePro จึงได้เข้าไปดำเนินการปรับปรุงห้องน้ำในสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษาโดยได้ดำเนินการจัดทำห้องน้ำผู้สูงวัยผู้พิการจำนวนสองห้องและห้องน้ำสาธารณะจำนวนแปดห้องรวมจำนวนทั้งสิ้นสิบห้องค่ะโดยใช้งบประมาณกว่าสองล้านบาทเพื่อเป็นต้นแบบในการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงวัยและความปลอดภัยในการใช้ห้องน้ำรวมทั้งเป็นต้นแบบของห้องน้ำสาธารณะที่ได้มาตรฐานสอดรับกับการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยด้วยค่ะ
โครงการห้องน้ำเพื่อสังคมและผู้สูงวัยนะคะ HomePro ได้ถือว่าเป็นโครงการต้นแบบที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้กับผู้สูงวัยและผู้พิการ โดยเราอยากจะคาดหวังว่าเราอยากจะให้ทุกคนนะคะได้ใช้ห้องน้ำเนี่ยตามมาตรฐานสากล สะดวกปลอดภัยและสะอาด โครงการนี้นะคะเราเริ่มทำกันที่สวนสาธารณะ หก รอบพระชนมพรรษาที่พระรามสามในโอกาสที่เราเปิด HomePro พระรามสามค่ะ